ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำการปาดหน่อต้นกล้วยหอมทองนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็เข้าเดือนแปดแล้วนะครับ ฝนตกค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ น้ำค่อนข้างดีนะครับ จะเห็นว่าหน่อกล้วยหอมทองเนี่ยจะแทงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะต้องทำการปาดออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงหน่อนะครับ เราต้องการให้สารอาหารเนี่ยนะครับขึ้นมาเลี้ยงต้นแม่นะครับ เพื่อทำการสะสมอาหารสร้างใบ แล้วก็ให้เพื่อต้นเนี่ยทำการออกปีนะครับ ให้ต้นแม่เนี่ยสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่อันนี้หน่อยังมีอยู่นะครับ นี่อันนี้ก็ต้องปาดทิ้งนะครับ นี่ปาดทิ้ง นี่ปาดทิ้งเคลียร์ออกนะครับ อันนี้ผมจะเหลือไว้หนึ่งต้นนะครับ เพื่อเป็นต้นแม่ต้นต่อไปนะครับ มาดูกอนี้นะครับ นี่กอนี้ก็ปาดไปแล้วนะครับ ทีนี้การปาดเนี่ยเราจะปาดเฉียงๆแบบนี้นะครับ นี่ถ้ามองด้านข้างนะครับ นี่ปาดเฉียงนี้ ทำไมต้องปาดเฉียงนะครับ ก็คือหนึ่ง กรณีเวลาฝนตกนะครับ มันก็จะไหลนะครับ จากนี้ลงมานี่เลยนะครับสองตอนคืนจะมีน้ำค้างนะครับ น้ำค้างเนี่ยก็จะตกลงมานะครับ มันก็จะมาตกใส่บริเวณผิวด้านบนที่เราปาดไว้นะครับ ถ้าเราไม่ปาดเฉียงนะครับ เป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ น้ำก็จะขังด้านบนนะครับ อาจจะทำให้เป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราแล้วก็เน่าได้นะครับ เราต้องปาดเฉียง เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันไหลเอียงลงมาแล้วก็ลาดลงไปนะครับ ไม่เป็นการสะสมน้ำแล้วก็เชื้อโรคไว้ในส่วนของ หน่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ป้องกันปัญหาเชื้อราแล้วก็ต้นมันเน่านะครับ อันนี้ก็ทยอยปาดไปแล้วนะครับ นี่ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็ออกเยอะนะครับ นี่ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ก็ปาดไปเหลือไว้หนึ่งหน่อนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปาดตรงนี้ปาดเฉียงนะครับ นี่ผมไล่ปาดหมดเลยนะครับ เหลือไว้หนึ่งต้นนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นต้นแม่ต้นต่อไปนะครับ นี่ อันนี้ก็ปาดดูลักษณะการปาด อันนี้ปาดมาแล้วประมาณกี่รอบนะครับ นี่รอยปาดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ปาดมาแล้วห้ารอบนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไว้ละไม่ปาดแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนี้จะปาดเรื่อยๆจนกว่าต้นมันจะออกเครือแล้วก็เก็บลูกนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ